ละครการเมืองฉากใหญ่ ซุกซ่อนปัญหาเศรษฐกิจ ลดขีดความสามารถทางการแข่งขันของคนไทย ทำเครดิตประเทศตกต่ำ หลายสถาบันจัดอันดับโลก ปรับลดความน่าเชื่อถือ
อืม
เนี่ยมันเป็นลักษณะผมใช้คำว่าการกุศลนิยมนะฮะ
อืม
อ่าเดี๋ยวก็เอาเงินเงินก็คือเงินของเขาแหละเงินของประชาชนเนี่ยแหละนะฮะเอาเงินเนี่ยภาษีเนี่ยมาแจก
ค่ะ ภาษี
ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็กลายเป็นว่ารัฐบาลพอเวลาแจกเนี่ย
ค่ะ
นะฮะก็เป็นการแจกโดยที่เงินไม่มีในลิ้นชัก
นายธีระชัย ภูวนาถนรานุบาล รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวว่า การเมืองยุคปัจจุบันยังแก้ปัญหาด้วยการแจกเงิน กลายเป็นการกุศลนิยม ซึ่งเงินก็คือเงินของประชาชน ปัญหาคือการนำภาษีมาแจก ส่งผลให้ประเทศขาดดุลงบประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อปิดหีบงบประมาณไม่ได้ ต้องอาศัยเงินกู้ ทำให้หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นทุกปี ขณะที่การแจกเงินนำไปกินไปใช้ประจำวัน ทำให้ประชาชนหลงทาง บอกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้ดี สุดท้ายแค่ไฟไหม้ฟาง
ไอ้การที่ไปเพิ่มหนี้สาธารณะเนี่ยแล้วก็เอาไปแจกเนี่ย ปัญหาคือถ้าแจกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยคือเป็นการแจกเนี่ยนะฮะเพื่อเอาไปกินเอาไปใช้ประจำวัน
ค่ะ อืม
อันนี้ปัญหาตรงนี้คือการการแจกการกินการใช้ประจำวันเนี่ยนะฮะคนก็จะหลงทาง แล้วบอกว่าแนวนี้เนี่ยนะดีเพราะมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม
แต่มันเป็นการกระตุ้นแบบไฟไหม้ฟาง
ความคิดแบบเพ้อฝัน เสนอสิ่งที่ดีที่สุดในจักรวาล ไม่ได้เพิ่มความสามารถทางการแข่งขันของพลเมือง จนสถาบันจัดอันดับเครดิตเตือน เพราะฉะนั้นการใช้นโยบายการคลัง และหวังว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นการกระตุ้นรอบเดียว เช่น แจกเงินหมื่นนำไปกินไปใช้ คนที่ได้ประโยชน์คือคนขายของบริษัทขนาดใหญ่ แต่ได้ประโยชน์แค่รอบเดียว
แล้วการที่กู้หนี้สาธารณะมาเพิ่มเนี่ยแล้วเอาไปแจกเนี่ยเพื่อกินใช้ประจำวันเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มความสามารถในการแข่งขันของพลเมืองใช่ไหมฮะ
อืม
มันกลายเป็นว่า ไอ้ไอ้ไอ้การกู้หนี้นั้นเนี่ยนะฮะมันทำให้เวลานี้เราเราเกิดจุดที่เรียกว่าไอ้พวก สถาบันจัดอันดับเครดิต เขาก็เตือนบอกอาจจะเสี่ยงที่จะถูกลดอันดับเครดิตแล้ว
Fitch Rating เอย
Fitch Rating เอ่ย Moody's เอ่ยในก่อนหน้านี้แล้วล่าสุดเนี่ยนะฮะทาง
อืม
ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยกองทุนการเงินระหว่างประเทศก็เตือน
ล่าสุด ประเทศไทยถูก Fitch Ratings สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ ปรับลด Outlook Credit Ratings ของไทยจาก Stable เป็น Negative ส่งสัญญาณว่าไทยมีโอกาสถูกปรับลดเครดิตในอนาคต โดยก่อนหน้านี้ Moody's ก็เพิ่งปรับมุมมองของไทยเป็น Negative และคาดว่า เอส แอนด์ พี Global Ratings ก็อาจจะมีแนวโน้มปรับลดเช่นกัน โดยมีสัญญาณเตือนจากกระทรวงการคลัง คาดว่า เอส แอนด์ พี Global Ratings เตรียมปรับลดมุมมองความน่าเชื่อถือของประเทศไทย เป็นเชิงลบในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใช้นโยบายการคลังเนี่ยนะฮะแล้วหวังว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันกระตุ้นแค่รอบเดียวคือพอแจกเงินไปให้ประชาชนประชาชนก็เอาไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นการ กรณีของแจกเงินหมื่น
อืม
เอาไปก็ เอาเป็นของกินของใช้นะฮะหรือ
ค่ะบางทีเอาไปใช้หนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีการระบุเอาไว้ว่าคุณเอาไปทำอะไรได้ ถูกไหมก็คือเป็นเงินสดเอาไปเลยแล้วแต่จะเอาไปทำอะไร
อ่าอ่า ครับแต่ไม่เป็นไรคือแนวคิดของเขาคือว่าเอาไปแหละการหมุนเวียนเนี่ยมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
คนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนขายของก็คือบริษัทขนาดใหญ่แต่มันได้ประโยชน์แค่รอบเดียว
ค่ะ อืม
มันไปแล้วเนี่ยถึงจุดหนึ่งมันจะทำแบบนี้ไม่ได้
อือฮึ
นะฮะทำไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีแต่เรียกว่ารูดการ์ดเพิ่มเติมนะฮะเพื่อจะมาให้แจกให้ลูกอันนี้ไปไม่รอดเพราะฉะนั้นแนวตรงนี้นะฮะทางพลังประชารัฐจะมีการแก้ไข
นายธีรชัยยังกล่าวถึงจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐว่าต้องทำให้ทุกคนเสมอภาคสร้างพลเมืองที่มีความเข้มแข็งมากขึ้นกว่านโยบายที่ดำเนินมาในอดีตไม่ให้ประชาหวังแค่ว่าได้รัฐบาลใหม่แล้วจะมีเงินหล่นจากฟ้าโดยไม่ต้องทำอะไรเลยต้องสร้างพลังให้กับประชาชนพัฒนาทักษะให้เกิดความเข้มแข็งตามแนวทางศาสตร์พระราชาแล้วประชาชนมาช่วยชาติทำให้รัฐเข้มแข็งสืบจากข่าวรายงาน
อืม
แนวคิดของผมเนี่ยผมจะทำให้พลเมือง เปลี่ยนบทบาทตัวเองฮะ
อืม
คือพลเมืองเนี่ยนะฮะคือ หลักคิดของเราเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ชื่อเนี่ยมันตรงของเราเนี่ยคือพลังประชารัฐ
เออ
การสร้างพลังให้กับประชาชน
อือฮึ
แล้วประชาชนเนี่ยมาช่วยช่วยสร้างชาติ
อืม
ทำให้รัฐเนี่ยเข้มแข็ง
ค่ะ
เรายึดหลักอย่างนี้ว่าไม่ไม่มีประเทศไหน นะฮะที่เก่งก้าวหน้า แล้วทำได้เนี่ยโดยที่ประชาชนเนี่ยอ่อนปวกเปียก
ใช่ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้
ใช่
ประเทศจะเป็นมหาอำนาจได้ประชาชนต้องเก่ง
อืม
ไม่ต้องทุกคนเก่ง แต่มันจะต้องมีสัดส่วนประชาชนที่เก่งมีความรู้มีความชำนาญพัฒนาตนเองอะไรเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย แนวคิดของเราเนี่ยจะต้องเน้นอย่างนี้ฮะในฝั่งเศรษฐกิจสังคมเนี่ย
อือฮึ
ทำให้พลเมืองมีความเข้มแข็ง
ค่ะ
เข้มแข็งมากขึ้นกว่านโยบายที่ดำเนินการมาในอดีตดังนั้นเนี่ยอันนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นจุดขายหลักเลย พลเมืองที่ ประชาชนที่เลือกพรรคพลังประชารัฐ ก็ต้องขออภัยถ้าคิดว่าเลือกแล้วมันจะได้เงินหล่นจากฟ้านะฮะนั่งเฉยๆงอมืองอเท้าแล้วเนี่ยก็สบายใจนะฮะเดี๋ยวก็เงินมาเป็นการกุศลนิยมเนี่ยไม่แล้ว
อืม อ๋อ เอ๊ะ
ของพลังประชารัฐ จะมาพร้อมกับ การให้คุณต้องทำงาน จะมาพร้อมกับคุณจะต้องออกแรงนะฮะพัฒนาตนเอง
อืม คือ
ทำให้เกิดความเข้มแข็ง
ให้เบ็ด อันนี้ให้เบ็ดจริง ๆ นะคะ ไม่ ไม่ใช่แบบว่าแจกปลา
ถูกต้อง
เหมือนในอดีตที่ ที่บอกว่าจะให้เบ็ด แต่ในท้ายที่สุดมันเป็นแจกปลาตลอดเลย
ถูกต้องเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นศาสตร์พระราชาที่เราจะเอามาใช้นะฮะและเราจะใช้อย่างชาญฉลาดเราจะมีแนววิธีการเนี่ยนะฮะที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยจะต้องถูกบังคับอะ ให้จะต้องปรับปรุงตัวให้จะต้องคิดเองทำเองมากขึ้นทั้งหมดเนี่ยไว้พอเราเปิดนโยบายแล้วเนี่ยนะฮะผมคิดว่าคนจะจะมองเห็นแล้วว่าเอออันนี้น่าสนใจ
อืม ค่ะ
มันจะเหนื่อยนิดนึง
อือฮึ
เราจะต้องเหนื่อยกันทุกคนฮะ
อืม
พลเมืองเนี่ยถ้าท่านบังเอิญมา เลือกพลังประชารัฐนะฮะแล้วก็พลังประชารัฐเกิดสมมุติว่าเป็นใหญ่โตขึ้นมาถึงขนาดเป็นเป็น พรรคที่นำในการทำในการตั้งรัฐบาลเนี่ย ท่านก็จะต้องเหนื่อย เพราะเราจะ
อืม
ชี้นำนะว่าเราต้องช่วยช่วยกันนะฮะร่วมมือกันเนี่ยทุกคน
อืม
ออกแรงกัน เราจะเอื้ออำนวยความสะดวกให้ท่านสามารถออกแรงได้นะฮะแล้วเราทั้งหมดเนี่ยนะฮะการจะขับเคลื่อนประเทศเนี่ยมันจะไปด้วยกันแต่มันจะเป็นอนาคตที่ยั่งยืน
อืม อืม
มันจะเป็นการ คนละครึ่งซึ่งไม่ใช่กินแล้ว
อืม
พอวันรุ่งขึ้นก็หมดไป
อ
แต่มันจะเป็นคนละครึ่งที่ยั่งยืน
ืม อือฮึ
อยู่กับ ชุมชนอยู่กับพลเมืองแล้วถ้าเป็นได้คือเราต้องการให้มันถึงขนาดไปถึงระดับรุ่นลูกรุ่นหลาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์